ค่ะ
ส่วนทางองค์การสวนสัตว์ครับมีการจัดกิจกรรมสร้างการรับรู้และตระหนักในการอนุรักษ์นกกาฮัง เตรียมที่จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่จังหวัดลำปางครับ นายนพรัตน์รักไพศาลนายอำเภอเมืองปาน องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน โดยสวนสัตว์เปิดเขาเขียว และสวนสัตว์เชียงใหม่ มูลนิธิศึกษาวิจัยนกเงือก และหน่วยงานพันธมิตรที่เกี่ยวข้อง หน่วยงานทั้งหมดที่ว่านะครับร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อสร้างการรับรู้และตระหนักในการอนุรักษ์นกกาฮัง ภายใต้แนวคิดนกกาฮังปิ๊กบ้าน เสริมสร้างการเรียนรู้เชื่อมโยงสู่ชุมชน เพื่อสร้างแรงจูงใจ และสร้างจิตสำนึกในการร่วมมือการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ สัตว์ป่าและสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการปล่อยนกกาฮังคืนสู่ธรรมชาติ ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ภาคเหนือครับ ทั้งนี้ทางด้านขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย โดยสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ร่วมกับหน่วยงานพันธมิตร มีแผนการศึกษาวิจัยการทดลองปล่อยนกกาฮังคืนสู่ธรรมชาติ ในเขตพื้นที่ป่าอนุรักษ์ภาคเหนือ ซึ่งในระยะแรกเริ่มก็มีแผนการทดลองปล่อยนกกาฮัง ที่ได้รับการคัดเลือกและฟื้นฟูพฤติกรรม เพื่อศึกษาการใช้พื้นที่เชิงนิเวศก่อน 1 คู่ จากนั้นจะทยอยปล่อยเพิ่มเป็นระยะระยะ โดยถือฤกษ์ดีเดย์วันที่ 27 ตุลาคมนี้ ภายในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนจังหวัดลำปาง เพิ่มโอกาสในการฟื้นฟูประชากรนกเงือกขนาดใหญ่ขึ้นมาใหม่ ภายหลังจากการสูญพันธุ์จากธรรมชาติในพื้นที่ไปกว่า 20 ปี อนุรักษ์ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นมรดกทางความหลากหลาย ทางชีวภาพให้กับลูกหลานชาวภาคเหนือและชาวไทยทุกคนต่อไปครับ
อ่ะ